ในที่สุดก็ตายแล้ว ทุกอย่างทำให้ฉันมีชีวิตรอด หลินเมิ่งเหยา มีสายตาที่เฉียบแหลม ปลาได้กัดเบ็ดแล้ว เซินหมิงเซียหลินเมิ่งเหยา ฉันต้องการแย่งคืนมรดกของฉัน แย่งคืนทุกสิ่งที่ฉัน เป็นในความฝัน ที่เป็นพวกสุนัขจิ้งจอก ไม่ใช่สุนัขซะหน่อย นี่คือกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง ไปดื่มกับใครมา สงสัยไปทั้งวัน มันน่าสนใจไหม น่าสนใจ นี่คืออะไร เซินหมิงเซียน ฉันสามารถยอมรับได้ว่าคุณไปมีเรื่องนอกบ้าน แต่คุณควรบอกฉันอย่างน้อย ผู้หญิงคนนั้นคือใคร บ้าไปแล้ว นี่คือสีของหมึกประทับ วันนี้ฉันเพิ่งเซ็นสัญญากับคุณหวัง คุณบ้าไปแล้ว นี่คืออะไร เซินหมิงเซียน คุณชั่ว บอกฉันมา นี่คือผู้หญิงคนไหน หรือว่าเป็นบริษัท ผู้หญิงพวกนั้น คือเมืองนา มิดเซียน หรือว่าเป็นเอมี่ คุณพูด คุณบ้าไปแล้ว คุณเองก็เป็นผู้ที่เข้ามาแทรกแซง มองใครก็เป็นผู้แทรกแซง คุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณตีฉัน คุณถึงกับตีฉันเพื่อผู้หญิงพวกนั้น ตีฉัน จะคิดยังไงก็ช่าง คุณจะไปไหนอีก ไปที่บริษัท คุณควรใจเย็นๆ อีกไม่กี่วันก็จะมีงานประชุมเชิญชวน คุณลองคิดดูดีๆ จะทำให้กลุ่มมิงเซอร์ได้อย่างไร ภรรยาของประธาน คุณนาย คุณได้ทุ่มเทให้กับครอบครัวนี้มากมายขนาดไหน
你为这个家付出这么多，
คุณสามีทำไมถึงลงมือหนักขนาดนี้
先生怎么下这么重的手？
คุณคือภรรยาของเขานะ
是他的妻子啊！
ทำไมชีวิตของฉันถึงได้ทุกข์ขนาดนี้ แต่งงานกับคนหนึ่ง สามีที่รักมากขนาดนี้ ภรรยายังไม่ดีเท่ากับน้อย
妻不如妾，
น้อยยังไม่ดีเท่ากับการแอบ คุณผู้หญิงฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดี
怪到你的心情很能理解。
ผู้ชายก็เป็นแบบนี้ทุกคน
男人都这样，
นี่คือสามีของฉัน
当时我丈夫
ตอนแรก
手打，
ถูกตี ฉันก็เคยร้องไห้และโวยวายแบบคุณมาก่อน
我也曾经吓得哭过闹过，
แต่สุดท้ายแล้วคนที่เจ็บคือ
可是最后受伤的还是我们女人自己。
คือผู้หญิงเราเอง ทั้งหมดนี้คือสามีของคุณที่ทำผู้ชายคนนี้นะ
这男人啊，
ถ้าเขาเปลี่ยนใจ
一旦变了心，
คุณยิ่งร้องไห้โวยวายเขายิ่งเกลียด
越是胡闹，越是厌恶。
ใช่แล้ว เมื่อก่อนฉันก็ไม่ได้พึ่งพาแบบนี้ จนได้สามีหมิงเซียนมา ไม่ได้ ฉันไม่สามารถนั่งมองเฉยๆได้ เซินหมิงเซียนถูกคนอื่นแย่งไป
秦哥，
คุณต้องช่วยฉันนะ ช่วยคุณ จะช่วยยังไง ที่นี่มีหนึ่งล้าน คุณเอาไปก่อน ฉันจะให้คนจัดการให้คุณเข้าทำงานที่บริษัท เป็นผู้ช่วยประธาน คุณต้องช่วยฉันหาคน
你一定要帮我找到勾搭我老公的那个狐狸精。
ผู้หญิงที่มายุ่งกับสามีของฉัน แค่หาผู้หญิงคนนั้นเจอ
只要找到了那个狐狸精，
ฉันมีวิธีจัดการกับเธอ ไม่ได้
不行，
คุณผู้หญิง ฉันทำไม่ได้
我不行。
สาวน้อยที่ดี เราทุกคนเป็นผู้หญิง เข้าใจความรู้สึกกัน คุณต้องช่วยฉันนะ
帮帮我。
เมื่องานสำเร็จ ฉันจะให้คุณอีกหนึ่งล้าน ดี ฉันจะลองดู รสชาติของการถูกคนที่รักหักหลัง
被深爱之人背叛的滋味好受吗？
รู้สึกดีไหมแปดการแสดงที่ดีเพิ่งเริ่มต้น
才刚刚开始。
อยู่กับฉันมานานขนาดนี้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าฉันชอบกาแฟอะไร คุณโง่หรือ ขอโทษครับเซินท่าน ฉันจะไปทำอีกแก้ว ออกเซินท่าน
沈总，
ลองชิมกาแฟที่ฉันทำดู
尝尝我做的咖啡，
ถ้าไม่ถูกปากคุณ
如果不合您胃口的话，我也
ฉันก็จะออกไป
去。
ฉันดูแลคุณมาสามปี นิสัยการใช้ชีวิตของคุณแต่ละอย่าง
一个生活癖
ฉันรู้ทุกอย่าง กาแฟนมครึ่ง น้ำตาลหนึ่งในสี่ ไม่มีใครเข้าใจคุณมากกว่าฉัน ไม่เลว ยากที่จะมีใครทำกาแฟครั้งแรก แล้วสามารถรู้รสชาติของฉันได้ ถ้าคุณชอบก็พอ
你喜欢就好。
ขอโทษครับเซินท่าน
对不起，沈总，我不是故意的。
ฉันไม่ได้ตั้งใจ เซินท่าน คุณทำอะไร คุณโดนไฟไหม้ ขอโทษจริงๆเซียน ฉันใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ความรู้สึกที่รักแต่ไม่ได้รับ คงจะทรมานมากใช่ไหม เซินซวง คุณเป็นอะไร ยาหมดแล้ว ไปที่ร้านขายยาใต้ตึก ช่วยซื้อหนึ่งกล่องให้ฉันหน่อย ดูเหมือนคุณจะเป็นแผลในกระเพาะอาหาร
嗯，这看着像是胃溃疡。
คืออันนี้ใช่ไหม หมิงเซียน คุณมีรูในกระเพาะอาหาร คุณควรมีอันนี้ไว้ใกล้ตัว มันไม่ใช่ยา แต่สามารถสร้าง ฉันป้องกันกระเพาะอาหาร เห็นผลเร็วมาก อะไรเนี่ยกินยากจริงๆ เซินหมิงเซียนมักจะปวดท้องจากการเมา เคย ฉันห่วงใยสุขภาพของเขา มากกว่าการห่วงใยตัวเอง คุณรู้ได้ยังไง ของนี้สามารถรักษาอาการปวดท้องได้ ได้ยินมาจากเพื่อน เซินซัวมีปัญหากระเพาะอาหาร ต่อไปต้องดื่มเหล้าน้อยลง เคยมีคนที่เหมือน คุณห่วงใยฉันเหมือนกัน น่าเสียดาย เธอไม่สามารถเทียบคุณได้ จริงๆด้วย ความห่วงใยจากสาวสวยเท่านั้น ถึงจะมีค่าเป็นพันทอง กลับกันก็ไม่มีค่าอะไรเลย เวลาก็ไม่แล้ว ฉันขอเลิกงานก่อนนะเซินสวง เดี๋ยวก่อน เวลานี้เรียกรถแท็กซี่ไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวฉันไปส่งเธอ ที่นั่งข้างคนขับของเซินหมิงเซียน เคยเป็นที่นั่งเฉพาะของฉัน เขาชอบขับรถด้วยมือซ้าย และมือขวาของเขา ชอบวางไว้ที่ช่องเก็บของ
手心上。
ใช่ ก็คือที่นี่ ที่แท้ เธออยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราด้วยเหรอ คุณนายอยู่ข้างๆ
他在旁边给我租了一个公寓。
ให้ฉันเช่าห้องพักหนึ่งห้อง เธอคิดได้รอบคอบดีนะ คุณนายใส่ใจขนาดนี้
对得这么细心，
ปกติแล้วเธอไม่ดูแลเซินซุงเหรอ
平时是不是对沈
ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
无微不至啊？
ในโลกนี้ มีเพียงคนเดียวที่ฉันจริงจังกับเขา น่าเสียดาย เธอไม่อยู่แล้ว เป็นเธอที่ทำให้ฉันตายด้วยมือของเธอเอง ตอนนี้ยังทำเป็นมีความรู้สึกอะไรอยู่เหรอ ที่แท้รักแท้ของเซินซูไม่ใช่คุณนาย
原来沈总真爱不是太吧？
งั้นฉันจะไปฟ้องคุณนายแล้วนะ
那我可要向老板告状啊！
อีกสามวันบริษัทจะมีงานประชุมเชิญชวน จะเลี้ยงลูกค้าสำคัญ เธอไปกับฉันนะ แต่งตัวให้สวยหน่อย ขอบคุณเซินซุงที่ช่วยเหลือแต่
谢谢沈总细心，可是
ฉันไม่มีชุดที่ดูดีเลย
衣服
เธอชอบสีอะไร สีแดง ดีเลย พรุ่งนี้ ฉันจะให้เลขาของฉันเตรียมให้เธอ คนเลว ขโมยยังเข้ามาที่บ้านฉัน
家里来。
ที่ตาย